เฮ้ย ถึกมาถึกเฮ้ยถึกถึกถึกแล้ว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 โอ้กบใหญ่ กบใหญ่ โอ้ กบใหญ่ เห็นแล้วครับ เอา ได้ตัวเดียวพี่น้อง เอา หลุด สวัสดีครับพบกับผมแอดอุ่นมื้อนี้ครับลุงครับ มาการอึ้งครับ ยังลุยขี้ตมกันขนาดเลยครับ ว่าสิได้จักโต เดี๋ยวเราไปติดตามชมน้ำกันครับ ปีแรกครับต้นปี ว่าสิได้บ่อึ่ง ไป ไปครับพี่น้อง โอ้มันห้องแล้ว เขาต้องมนเขาเลยเนี่ย แล้วแล้วแล้ว อืมมันห้อง เห็นแล้วครับ เอา เดี๋ยวตัวเดียวพี่น้อง เอา หลุด สองตัวสองตัว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว จับไปก่อนพี่น้อง มันรอดไหม ได้แล้วตัวแรก อึ่งยางครับ รอดพี่น้อง นี่ครับ เห็นมันผู้ใครๆนึกว่าแต่มัน สิตัวใหญ่ เอาลองเบิ่ง รอบที่สามนะ ตักอึ่งตัวนี้ โอ้เอาบ่ได้อีก อืมมันอยู่เดิน นี่โขดหินอยู่นะ จับอึ่งมาได้ก็จับเขียดนี่ครับ บ่ได้กินดอกอึ่ง จับเขียดเลยนะพี่น้อง โอ้ตาเขียด โอ้ เอ้า ไม่ใช่แล้วมันเนี่ย เขียดอีโมใหญ่ครับ เขียดอีโมใหญ่จุ๊บ นี่พี่น้อง นี่ เขียดอีโมครับ แย่งเรื่อยๆครับ ตรงนี้ต้องใส่ทักษะหน่อยนะครับแย่งตาเอาโอ้ กล้องอาจจะแนมบ่เห็นนะครับ กล้องอาจจะส่องบ่เห็นอู้หู โอ้ยอย่าโดดเด้อ ตัวมันใหญ่ครับตัวมันใหญ่ นี่ครับอยู่ในกลางไฟเลยครับ คุบครับจุ๊บนี่ได้แล้วครับ นี่ เห็นไหมพี่น้อง เอ้า เอาหลุดจ้ะ อ๋อพี่น้อง นี่ได้ได้กบพี่น้อง อบอบเมื่อกี้เนี่ยอบอบ เรียบร้อยครับ หักขาเลยครับ ไปไต่อึงบ่พออึงครับแต่ว่าสิพาไปนำอึงเสียงอึงมีอยู่ครับ ในไหหน้าเฮา บ่ต้องขึ้นภู ฮะได้แล้ว กบครับ นี่ได้อึงสองตัวแล้วครับ เขียดน้ำ ไอ้พอสิมานบ่มานพวกนี้ ผมเอาปืน ปืนมายิงปลานะครับปืนยิงปลา <coughs> ปืนยิงปลาเฮ็ดเอง สิมา ยิงกบ คือว่ามันอยู่ไกลแล้วมันหมอบก่อนเขายิงยิงเลย นะครับ ฮะ นี่มันมันมีอยู่บอนน้องน้ำบอนนี่บอนหนึ่งครับ แต่ว่ามันหมูบลงแล้วสองตาพุ่นเมื่อกี้นะสองคู่พุ่นนะตาสองคู่พุ่น เดี๋ยวถ่ายมันขึ้นก่อนถ้าไปเบิ่งอึงมัน อึงมันห้องอยู่แถวๆพุ่น เฮดิโม หมูบแล้วครับ หมูบแล้วหมูบแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่ในไฟนี่ครับพี่น้องอาจจะเห็นนี่เนาะนี่เนาะ อุ๊บ อ่าเรียบร้อยครับ โอ้ผลอีกตัวหนึ่งครับ หมาผัดเฮาครับ ไก่เงื่อน โอ้ อีโม่ไง เห็นอีโม่ นี่ตามันอยู่ในไฟนะครับ สีโดดปะล่ะ โดดแล้วครับนี่ครับ มันยังบ่หมูบเลยโดดแท้ๆครับ นะ หมูบแล้วครับหมูบแล้ว นี่ใส่น้อมันนี่เนาะ หมูลงน้ำสับมันนี่ อ๋อ บ่พอแล้วครับ ฮะ <laughs> อึง อืมอึงล่างเออ ก็เหี้ย ยิ่งกับบ่เถิก โอ้ มายิงกบ ยิงกบนำนะครับ เอาปืนหลอกยิง ยิงบ่ถือครับ เพื่อสิได้งุมงุมเอาคือว่าบ่ได้เอาแนวตักนำ ไป พูดห้องอยู่พุ่นอีก ไปแห้งบ่ได้มันหมูปด ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกครับ ถือบ่ล่ะ ปาดบ่ถือ พี่ ปลาดุกยังอยู่ ยังอยู่คือเก่า ปลาดุกยังอยู่คือเก่า ปาดบ่ถือ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยังอยู่คือเก่าครับยังอยู่คือเก่า หือ จ่อๆเลยเด้อนี่ล่องปืน อืม โอ้ลูกจนบิด เอ้า ถือว่ามันนี่ อันนี้ ยิงไหม ปาดบ่ถือ เอ้า จ่อๆนี่ละ โอ้ บ่ถืออีก อุยตายอุ้ยถืออยู่ ถืออยู่ ถือปลาหยังวะนี่ โอ้บ่ถือพี่น้องปลาเข็งเข็งไงครับ คุบเอา คุบเอาเลย โอ้หลายตัวอยู่ ปลาเข็งไงครับปลาเข็งไง นี่ครับ พี่น้องสองตัว โอ้แต่ปลาดุกมันบ่เมียน สิเดินดิ้นเดียวๆไปทางนั้นนั่นนั่น อาด จะไปยัง เอ้าได้หอดปลา เอ้า หอดปลาพี่น้อง บ่ถือกบ่ถือก ปืนยิงบ่ถือก ปืนยิงบ่ถือกก็ โอ้นี่เดี๋ยวปลาดุก ปลาดุกยังอยู่อยู่ ใช่ล่ะ ลูกดอกข่อยอยู่ใช่ล่ะ ตัวปลาดุกเห็นอยู่ ฮะเบิ่งคักๆนี่เห็นเงากล้องนี่ นี่นะครับตัวปลาดุกครับ เนาะเบิ่งนำกัน ข่อยสิยิงถืกบ่ พุ่นเขาไต่กันอยู่พุ่น บ่ได้สนใจนำเขาเลย ยิงปลาดุกก่อน จอยิงหมดแล้ว สิบ่ถืออีหลีบ่ นี่แล้ว นี่ ปาดบ่ถืออีก อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยถือบ่ล่ะ อุ้ยอุ้ยถือถือถือ <laughs> จอยิงวันนี้บ่ถือก็บ้าแล้ว โอ้ ถือละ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  อ่าใส่ถุง <laughs> ไปจับเขียบจับกบกันมาซะเลย <laughs> ยิงถึกแล้วครับ <laughs> อึง โอ้เสียงกบ ห้องยวดย้วนแท้ ลงไป ไปยิงอึ่งก่อน กบไปหันซะก่อน ไป ตากบพี่น้อง ยิงกบครับยิงกบ บ่ถือครับ บ่ถือกบตัวใหญ่ยังยิงบ่ถือ เอาไหมเอาไหมเอาไหมหัวนี่ ยิงบ่ถือขามหัวเมื่อกี้ครับ ไปเลย นี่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  ถึกมาถึกโอ้ยถึกถึกถึกแล้ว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 โอ้กบใหญ่ กบใหญ่ โอ้ กบใหญ่ ถือครับถือถือเต็มเลย สอดปืนเลย กบใหญ่ โอ้ โอ้ กบไปใครกบไปใคร เต็มเลยครับเต็มเต็มเลย อย่าห่อแห้งเลยจีล่ะ เอ้ยถือเต็ม เดี๋ยวไปถือพี่น้องเอ้ยกระโดดลงไปลงน้ำพี่น้องเอ้ย หาว่าพออีก อืม แกะเสือก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ คลายปมเสือก่อนพี่น้อง กบครับกบกบกบ อยู่ครับ <laughs> ไกลๆก็ยิงครับ กบครับ กบครับกบ ไกลๆก็ยิงนะ ยิงอย่างเดียว อืม นี่ครับผลงานคืนนี้ ครับผมตัวนี้บกเกียว ตัวนั้นบกเกียวครับตัวนั้น นี่ครับผลงานคืนนี้ กบ อึ่ง เขียดปลา นะครับมีหมดทุกรูปแบบ ปลาก็มี นะครับกบก็มีนะครับกบ นะคลิปนี้แอดรุนขอลาไปก่อนครับผมถือว่าหมานครับมือหากินหมาน ไป ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ